ดิน
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการห้องสนทนามก.ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการห้องสนทนามก.ค่ะวันนี้ดิฉันนิรมนพัฒนาพร้อมทีมงานสถานีวิทยุมก.นะคะก็กลับมาพบคุณผู้ฟังกันเช่นเคยนะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคม 2564 ค่ะวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะช่วงนี้ฝนฟ้านะคะตกกันมาหลายพื้นที่ก็เกิดภาวะน้ำท่วมขังโดยเฉพาะต่างจังหวัดก็เกิดปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมนะคะสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายให้กับประชาชนกันมากพอสมควรเลยทีเดียวค่ะก็ต้องดูแลกันไปนะคะสำหรับในเรื่องราวของฝนฟ้าค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะก็อยากที่จะให้คุณผู้ฟังทุกท่านนั้นดูแลรักษาสุขภาพด้วยเพราะช่วงตลอดสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะคะเราก็คงจะทราบว่ามีวงการนักร้องนะคะมีเสียชีวิตนั้นหลายท่านด้วยกันนะคะวงการนักร้องนักดนตรีค่ะหลายท่านด้วยกันก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตด้วยเช่นกันนะคะเรียกได้ว่าเสียชีวิตติดๆกันเลยสร้างความเสียใจให้กับแฟนเพลงเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวดิฉันเองนะคะก็อยู่ในช่วงรุ่นราวคราวเดียวกับคุณออสคีรีบูลนะคะก็คือรุ่นเดียวกันเลยในช่วงวัยรุ่นเราก็ได้ติดตามผลงานของคุณออสมาโดยตลอดนะคะเรียกได้ว่าเป็นแฟนเพลงกันเลยก็ว่าได้ค่ะช่วงนั้นในวัยรุ่นมีความสุขมากนะคะแล้วก็ได้รับฟังเพลงดนตรีเนื้อหาของเพลงนะคะในสมัยนั้นมันจะมีเนื้อหาที่ไพเราะเพราะพริ้งนะคะกินใจแล้วก็มีถ้อยคำที่เรียกได้ว่าเวลาที่นักร้องร้องมาแล้วเนี่ยทำให้คนรับฟังเพลงนั้นติดใจนะคะในซุ้มเสียงนะคะในคำร้องต่างๆมากมายเลยโดยคุณออสเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งท่านที่เรียกได้ว่ามีผู้ติดตามรับฟังรับชมมีแฟนคลับมากมายเลยทีเดียวค่ะพอทราบข่าวนะคะว่าเสียชีวิตก็ทำให้เรามีความรู้สึกเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจริงๆอายุยังไม่ถึง60เลยนะคะแค่57ปีก็สาเหตุเกิดจากเป็นโรคมะเร็งในสมองนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟังเราจะเห็นได้ว่า คนถึงแม้ว่ายังไม่สูงอายุอายุยังไม่เท่าไหร่เองแต่เสียชีวิตก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพของเราให้มากยิ่งขึ้นนะคะโรคมะเร็งเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครเลยจริงๆขนาดคุณออสนั้นก็ผ่านในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งมาจากอันดับแรกก็คือจากปอดทีนี้มันก็ลามไปที่สมองนะคะแต่ว่าคุณออสก็มีความเข้มแข็งซึ่งไม่มีใครทราบมาก่อนเลยนะคะว่าเป็นโรคร้ายแรงอย่างนี้พอถึงเวลาวันหนึ่งพอทราบข่าวว่าคุณออสเสียชีวิตก็ทำให้อึ้งไปเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณออสนะคะในช่วงในยุค 80 ก็คงจะเสียใจกันไปตามๆกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวดิฉันนั่นเองนะคะก็รู้สึกเศร้าใจไปเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมไม่น่าเลยนะคะจากกันไปแบบอย่างสำหรับเราเนี่ยมันคือกระทันหันแต่สำหรับครอบครัวก็คงจะรู้กันมานานนะคะรักษากันมานานก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวทุกๆท่านนะคะสำหรับศิลปินทุกๆท่านที่เสียชีวิตเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะพูดถึงเรื่องราวสุขภาพนะคะดิฉันก็มีก่อนที่เราจะไปถึงในช่วงของรักสุขภาพกับสถาบันโรคทรวงอกนะคะดิฉันมีเกร็ดความรู้ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมาบอกกล่าวกันอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในเรื่องของ6อันตรายที่น่ารู้ค่ะเมื่อใช้เทคโนโลยีอย่างไม่ระมัดระวังเราก็คงจะทราบกันดีว่าทุกวันนี้นะคะเทคโนโลยีนั้นเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นไหนจะด้านประโยชน์เนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของความอำนวยความสะดวกนะคะให้กับเราในแทบทุกด้านเลยมีประโยชน์ก็มีนะคะมีโทษก็มีเหมือนกันแต่ว่าคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านั้นยังมาพร้อมกับอันตรายที่มันแอบซ่อนเอาไว้ค่ะโดยอันตรายดังกล่าวนั้นมีอะไรบ้างเรามาฟังกันนะคะอันดับแรกเลยค่ะอันตรายจากแสงสีฟ้าแสงต่างๆที่เราได้พบเห็นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันแบ่งออกเป็น7สีใช่ไหมคะก็จะมีสีแดงสีม่วงนะคะสีส้มสีเหลืองสีน้ำเงินนะคะน้ำเงินฟ้าเนี่ยนะคะครามแล้วก็สีเขียวและก็ถูกพบได้ทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นตามธรรมชาตินะคะแสงแดดหรือว่าหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์แต่ว่าที่ส่งผลกระทบถึงคนส่วนใหญ่มากที่สุดก็คือแสงสีฟ้าที่เป็นหนึ่งในแสงที่สามารถเข้าสู่จอประสาทตาได้อย่างง่ายดายโดยผ่านทางจอสมาร์ทโฟนและก็แท็บเล็ตที่คนเรานิยมใช้กันอย่างตลอดเวลาโดยเจ้าแสงสีฟ้านี้ล่ะค่ะมันจะทำให้เกิดอาการภาวะตาล้าและอาจจะทำให้เซลล์ในดวงตานั้นตายได้ถ้าเราไม่ดูแลไม่รักษาไม่ป้องกันดวงตาของเราให้ดีก็อาจจะทำให้ดวงตาของเรานั้นตายก็คือหมายถึงว่าดวงตานั้นอาจจะไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเองค่ะอันตรายข้อที่2นะคะก็คือหน้าจอ นะคะก็จะมีเชื้อแบคทีเรียยิ่งกว่าโถชักโครกค่ะตรงนี้นะคะสถาบันวิจัยค่ะที่มีชื่อว่าวิชจากประเทศอังกฤษเขาก็ได้มีการยืนยันงานวิจัยนะคะว่าหน้าจอทัชสกรีนของแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนแล้วก็คีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะจะมีเชื้อโรคแบคทีเรียมากกว่าในโถชักโครกถึง 20 เท่าเลยทีเดียวค่ะฟังอย่างนี้แล้วก็น่าตกใจใช่ไหมคะโดยเจ้าเชื้อแบคทีเรียนะคะที่มีชื่อว่า Staphylococcus aureus ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสารพิษและทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องร่วงได้นั่นเองค่ะอันตรายข้อที่3ก็คือการส่งผลต่อการสนทนาซึ่งทางสถาบันวิจัยจากวอชิงตันดีซีเขาได้ทำการศึกษาข้อมูลนะคะของผู้ใช้สมาร์ทโฟนค่ะแล้วก็พบว่า 82% ของคนส่วนใหญ่จะมีปัญหาการสนทนาในชีวิตประจำวันแล้วก็ชีวิตจริงด้วยนะคะเนื่องจากว่าอาจจะเลือกพิมพ์ข้อความสนทนากันมากขึ้นและใช้เวลาการอ่านหนังสือน้อยลงจะไม่ค่อยได้พูดโดยตรงปากต่อปากนะคะแต่ว่าใช้การพิมพ์ข้อความสนทนากันซะมากกว่าการอ่านหนังสือก็ลดน้อยลงจะกลายเป็นไปสนทนาทางสื่อโซเชียลซะมากกว่าก็ทำให้ประสิทธิภาพในการพูดคุยกันลดน้อยลงตามไปด้วยค่ะอันนี้น่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะคะยิ่งถ้าหากว่าเป็นเด็กๆด้วยแล้วนะคะยิ่งถ้าหากว่าเล่นแท็บเล็ตหรือว่าคอมนานๆอาจจะทำให้การปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนั้นไม่ดีนะคะอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็การพูดคุยกับคนในบ้านอาจจะลดน้อยลงอาจจะทำให้ในเรื่องของการเขียนหนังสือนึกสะกดคำพูดที่เราจะเขียนไม่ได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอันตรายมากเช่นกันค่ะต่อมาค่ะอันตรายข้อที่4ก็คือในเรื่องของการสร้างจุดดำบนใบหน้าก็คือความร้อนที่สูงเกินไปนะคะจากการใช้สมาร์ทโฟนที่สนทนากันเนี่ยนะคะอาจจะก่อให้เกิดนะคะปัญหาผิวโดยเฉพาะบริเวณผิวหน้าที่ใช้สัมผัสกับจอสมาร์ทโฟนบ่อยๆนั่นเองโดยเจ้าความร้อนนี้นะคะจะไปรบกวนการผลิตสารที่ชื่อว่าเมลานินแล้วก็นำไปสู่การเกิดจุดด่างดำและสีผิวที่คล้ำลงได้ดังนั้นถ้าหากว่าคุณไม่อยากที่จะให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยนะคะรับความเสียหายโดยไม่จำเป็นก็ควรหยุดพักจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บ้างแล้วก็ใช้อย่างเหมาะสมค่ะต่อมานะคะอันตรายข้อที่5ก็คือความจำไม่ดีการที่เราใช้งานสมาร์ทโฟนอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะคะอาจจะทำให้สมองของเรานั้นถูกทำลายแล้วก็ส่งผลให้เรานั้นฉลาดน้อยลงนอกจากนี้ยังทำให้เรานั้นมีสมาธิลดลงอีกด้วยค่ะโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสนะคะเขาค้นพบว่าคนส่วนใหญ่ค่ะจะมีความสามารถในการจดจำข้อมูลได้ไม่ดีนักหากมีสมาร์ทโฟนอยู่ใกล้ๆตัวนะคะโดยเขาได้ทำการทดลองนะคะพบว่าการที่มีสมาร์ทโฟนอยู่บนโต๊ะทำงานหรือว่าในกระเป๋าจะไปรบกวนผู้ใช้ ซึ่งก็จะส่งผลให้เรานั้นไม่มีสมาธิเพราะว่าต้องคอยหันไปมองหรือว่าคำนึงถึงสมาร์ทโฟนอยู่เป็นประจำค่ะคุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองสิคะมีอาการอย่างนี้หรือเปล่าถ้ามีอาการอย่างนี้นะคะจะต้องหาวิธีดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยค่ะอันตรายข้อที่6สุดท้ายนะคะก็คือคลื่นแม่เหล็กนั้นจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งค่ะการใช้สมาร์ทโฟนเป็นเวลานาน10ปีจะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งสมองถึง2เท่าเนื่องจากมีคลื่นแม่เหล็กเนี่ยนะคะจะถูกส่งเข้ามาที่อุปกรณ์สื่อสารโดยตรงโดยมะเร็งนั้นจะเกิดขึ้นที่ศีรษะด้านเดียวกับด้านที่เราใช้สมาร์ทโฟนเป็นประจำนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งจาก Harvard นะคะที่ได้รับทุนจากบริษัทมือถือสรุปผลออกมาแล้วนะคะว่าการใช้โทรศัพท์มือถือนั้นจะส่งผลให้เซลล์มนุษย์เปลี่ยนแปลงไปและอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งหรือว่าเนื้องอกในสมองได้คำแนะนำที่ควรปฏิบัติตามนะคะก็คือให้กดรับโทรศัพท์ให้ห่างตัวก่อนที่จะพูดคุยตามปกติค่ะก็เป็นงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่เขาได้ทำการวิจัยแล้วก็สรุปผลมาแล้วค่ะและนี่ก็เป็น6อันตรายนะคะที่เราจะต้องรับรู้กันเอาไว้เมื่อใช้เทคโนโลยีอย่างไม่ระมัดระวังค่ะก็นำมาบอกกล่าวกันก็แล้วกันนะคะจะได้ดูแลแล้วก็หลีกเลี่ยงกันอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมต่อไปค่ะเอาละค่ะคราวนี้เราก็มาถึงในช่วงของรักสุขภาพกับสถาบันโรคทรวงอกกันแล้วค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกับท่านวิทยากรกันค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้นะคะช่วงรักสุขภาพกับสถาบันโรคทรวงอกค่ะทางรายการของเรานะคะได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรค่ะซึ่งท่านเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะคะอยู่หน่วยงานคลินิกผู้ป่วยนอกโรคหัวใจหรือว่าคลินิกหัวใจล้มเหลวจากสถาบันโรคทรวงอกค่ะจะมาให้ความรู้กับเรานะคะคุณผู้ฟังวันนี้นะคะเรื่องที่จะสนทนากันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับพฤติกรรมอย่างไรไม่ให้ภาวะหัวใจล้มเหลวแย่ลงค่ะซึ่งเรื่องราวของการเป็นภาวะหัวใจล้มเหลวคุณผู้ฟังก็คงจะทราบกันมาบ้างแล้วนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสามารถเกิดขึ้นได้ไม่วันใดวันหนึ่งอาจจะสามารถเกิดขึ้นกับตัวเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาขอความรู้กันนะคะว่าเราจะดูแลสุขภาพร่างกายของเราอย่างไรดีเพื่อที่จะไม่เป็นโรคนี้กันนะคะวันนี้นะคะขอต้อนรับค่ะคุณณฤทัยเมธสุดค่ะพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการคลินิกผู้ป่วยนอกโรคหัวใจจากสถาบันโรคทรวงอกค่ะสวัสดีค่ะคุณณฤทัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะดิฉันนิรมนค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการห้องสนทนามกนะคะในช่วงรักสุขภาพกับสถาบันโรคทรวงอกวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่สละเวลา
ค่ะ
มาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะอย่างที่ดิฉันได้ เรียนให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันไปว่าวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรไม่ให้ภาวะหัวใจล้มเหลวแย่ลง อันดับแรกเลยนะคะ
ค่ะ
อยากจะเรียนถามคุณนฤทัยว่าให้คุณนฤทัยเนี่ยนะคะ ช่วยให้คำจำกัดความกันก่อนดีกว่านะคะ เกี่ยวกับภาวะหัวใจล้มเหลวคืออะไรกันก่อนค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะหลายๆคนนะคะก็จะมีความเข้าใจนะคะว่าภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยคือภาวะที่หัวใจของเราเนี่ยหยุดเต้นหรือว่าหัวใจของเราเนี่ยไม่ทำงานแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันที่จริงนะคะภาวะหัวใจล้มเหลวก็คือเป็นภาวะที่หัวใจของเราเนี่ยอ่อนแรงลงนะคะไม่สามารถสูบฉีดเลือดนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างเพียงพอนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมานะคะโดยเฉพาะภาวะน้ำเกินนะคะในร่างกายส่วนคนไข้จะต้องมานอนโรงพยาบาลค่ะ
ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลสุขภาพถ้าหากว่าไปที่เวลาเราเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวตามที่คำจำกัดความที่คุณนฤทัยได้ให้ไว้แล้วเนี่ยเราก็ควรรีบไปพบคุณหมอโดยด่วนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ควรจะต้องรีบมาพบแพทย์อะค่ะอาการก็จะมีอาการนำมาก่อนนะคะ
ค่ะทีนี้เรามาทราบกันดีกว่าว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวนั้นมีอะไรบ้างคะรวมไปถึงอาการด้วยค่ะ
จริงๆสาเหตุของการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะก็จะมีอยู่หลายสาเหตุด้วยกันนะคะ
ค่ะ
สาเหตุแรกเลยนะคะที่พบได้บ่อยๆนะคะก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ
ค่ะ
สาเหตุที่พบรองลงมาเรื่อยๆนะคะก็จะมีในเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะโรคลิ้นหัวใจรั่วหรือว่าตีบนะคะ
ค่ะ
โรคกล้ามเนื้อหัวใจพิการนะคะแล้วก็มีโรคนะคะการอักเสบการติดเชื้อนะคะของกล้ามเนื้อหัวใจหรือว่าลิ้นหัวใจรวมถึงผู้ที่มีภาวะหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิดนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีสภาวะนะสภาพแวดล้อมนะคะที่คนไข้นะคะมีการดื่มสุรานะคะติดสารเสพติดหรือว่าสูบบุหรี่นะคะอันนี้ก็ล้วนเป็นสาเหตุของการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ค่ะ
ค่ะ ล้วนแล้วมีหลายสาเหตุด้วยกันที่สามารถนะคะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นภาวะหัวใจล้มเหลวกัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยอยากจะทราบว่าตัวเองนั้นจะมีสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยจะรู้ได้อย่างไรว่ามีภาวะหัวใจล้มเหลวคะมันจะมีอาการอะไรบ่งบอกออกมาบ้างคะ
ค่ะอาการที่สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะก็คือ1อาการเหนื่อยง่ายค่ะ
ค่ะ
สังเกตได้จากการเดินนะคะในระยะทางที่สั้นลงนะคะก็คือเดินได้แค่นี้เริ่มเหนื่อยแล้วจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเดินได้นะคะ
ค่ะ
ตามปกติไม่มีอาการเหนื่อยหอบนะคะหรือการพูดคุยนะคะเริ่มพูดได้เป็นประโยคที่สั้นลงนะคะก็จะเริ่มมีอาการเหนื่อยหอบแทรกเข้ามานะคะ
อืม ค่ะ
รวมถึงภาวะการนอนนะคะคือบางท่านเนี่ยจะนอนราบไม่ได้จะต้องมีการเพิ่มหมอนหรือว่ามีการนั่งหลับนะคะหรือบางท่านหลับไปแล้วเนี่ยรู้สึกสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนเนื่องจากอาจหายใจไม่สะดวกนะคะ
ค่ะ
หลังจากลุกขึ้นมานั่งแล้วก็สามารถที่จะนอนต่อได้นะคะรวมถึงมีภาวะการบวมนะคะที่บริเวณข้อเท้าหรือว่าหน้าแข้งนะคะบางคนเนี่ยมีน้ำหนักตัวเพิ่มผิดปกตินะคะมากกว่า2กิโลกรัมนะคะใน2วัน รวมถึงมีอาการท้องอืดเบื่ออาหารร่วมด้วยค่ะ
อืม ถ้าเราสามารถสังเกตได้ว่าตัวเองนั้นมีอาการอย่างนี้
ค่ะ
ก็ให้รีบไปพบคุณหมอเรียกว่า
ใช่ค่ะควรจะรีบมารับการตรวจดูว่าอาการที่เกิดขึ้นกับคนไข้นะคะเช่นเหนื่อยง่ายพูดได้สั้นลงหรือว่านอนพักผ่อนในช่วงระยะหลังๆไม่เพียงพอก็แนะนำมาพบแพทย์ทำการตรวจรักษาค่ะ
ค่ะ ค่ะ มันจะมีระยะเวลาของอาการเกิดขึ้นไหมคะว่าแค่ไหนเราควรที่จะคิดว่าเอ้ยผิดปกติเกิดขึ้นแล้วต้องรีบไปพบคุณหมอเนี่ยค่ะ
จริงๆถ้าคนไข้สังเกตได้ในระยะแรกๆนะคะเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเดินเข้าห้องน้ำในระยะทางปกตินะคะก็คือเดินได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าแค่เดินเข้าห้องน้ำก็เหนื่อยแล้วหอบแล้วเนี่ยอันนี้แนะนำรีบมาพบแพทย์เลยค่ะเพราะว่าระยะเวลาของการเกิดโรคในแต่ละท่านนะคะจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะโดยส่วนมากก็จะอยู่ที่ประมาณ1สัปดาห์หรือมากกว่านั้นค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังท่านใดที่รับฟังอยู่นะคะต้องคอยสังเกตถ้าตัวเองมีอาการนะคะตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้มีอาการเหนื่อยง่ายนะคะมีการอ่อนเพลียนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็บวมใช่ไหมคะบวมตาม
ใช่ค่ะ
บวมตามข้อเท้า
ตามข้อเท้าแล้วก็หน้าแข้งค่ะอันนี้คือสังเกตได้ง่ายสุดค่ะ
ถ้ามีอาการอย่างนี้ก็อย่านิ่งนอนใจต้องรีบไปพบด่วนนะคะมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะเกิดเป็นภาวะหัวใจล้มเหลวเหมือนแบบเฉียบพลันอย่างนั้นไปได้นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะอันนี้ต้องฝากคุณผู้ฟังไว้ด้วยนะคะที่เราฟังรายการของเราอยู่ทีนี้นะคะแล้วเราจะสามารถปรับพฤติกรรมได้อย่างไรคะไม่ให้เป็นภาวะหัวใจล้มเหลวหรือว่าอาการของเราอาจจะมีอยู่แล้วแต่ว่าทำอย่างไรไม่ให้มันแย่ลงอะค่ะ
ค่ะก็อันดับแรกเลยนะคะแนะนำให้ทุกท่านนะคะชั่งน้ำหนักทุกวันค่ะถ้าเกิดเราป่วยเป็นภาวะหัวใจล้มเหลวอยู่แล้วนะคะการชั่งน้ำหนักเนี่ยเป็นการประเมินตัวเองในขั้นต้นนะคะเพื่อดูว่าเรามีภาวะน้ำเกินเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะ
อย่างที่บอกไปถ้าเกิดมีน้ำหนักตัวมากกว่า2กิโลกรัมภายใน2วันนะคะอันนี้ก็คือควรรีบมาพบแพทย์นะคะ 2ในเรื่องของการดื่มน้ำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แนะนำว่าคนไข้ที่เป็นโรคภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยนะคะควรดื่มน้ำนะคะอย่างน้อยนะคะก็คือให้ได้วันละประมาณ2ลิตรค่ะซึ่งน้ำในที่นี้เนี่ยจะรวมหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานนะคะ นมหรือว่าแม้กระทั่งไอศครีมอันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำรวมหมดเลยนะคะ
อืม อ๋อค่ะไม่ใช่น้ำเปล่าน้ำธรรมดานั้นไม่ใช่
ใช่ค่ะ
รวมหมดเลยนะคะ
รวมทุกอย่างค่ะที่เป็นของเหลว
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ข้อที่3นะคะห่างไกลจากโซเดียมนะคะตัดใจจากความเค็มค่ะ
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยก็คือจะมีคำแนะนำอยู่แล้วนะคะโดยส่วนมากก็คือคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจไม่ควรทานเค็มนะคะ
ค่ะ
ทานเกลือได้เพียงวันละ1ช้อนชานะคะยิ่งเราทานเค็มมากเท่าไหร่ก็จะมีโอกาสเกิดภาวะน้ำเกินได้มากเท่านั้นค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะหลายๆคนเนี่ยที่ป่วยเป็นโรคหัวใจนะคะมักจะไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณหมอไม่ได้ห้ามในเรื่องของการออกกำลังกายแนะนำให้ทุกท่านนะคะก็คือออกกำลังกายค่ะเพื่อที่จะทำให้หัวใจของเรานะคะรวมถึงปอดเนี่ยทำงานได้ดีแล้วมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ออกกำลังกายออกแบบไหนดีอะคะ
ออกกำลังกายในที่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
ปั่นจักรยานนะคะ หรือการเดินนะคะ
อืม
รอบบ้านนะคะ รอบสวนสาธารณะ คือเป็นการออกกำลังกายเบาๆ แต่ขออยากให้คนไข้เนี่ยคือออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะ ใช้การจับเวลาอย่างน้อยนะคะ 15 นาทีใน 1 วันนะคะค่ะแล้วก็เรื่องต่อมานะคะ ก็คือการที่คนไข้เนี่ยไม่ควรนะคะ ที่จะสูบบุหรี่หรือว่าดื่มสุรานะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นนะคะทำให้เกิดภาวะการรุนแรงนะคะ ของโรคเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ก็คือการรับประทานยานะคะ อย่างถูกต้องสม่ำเสมอที่สำคัญนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อยาทานเองค่ะ เพราะว่า
อืมค่ะ
ยาบางประเภทหรือยาบางชนิดเนี่ยจะออกฤทธิ์ต่อต้านกับยาประจำที่เราทานอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการผิดปกติอะไรแนะนำให้พบแพทย์นะคะ เพื่อที่คุณหมอจะได้ดูแล้วก็จ่ายยาให้เหมาะสมต่อไปค่ะ
อันนี้สำคัญเลยนะคะไม่ควรไปซื้อยาข้างนอกรับประทานเองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการมาตรวจตามนัดทุกครั้งค่ะ แต่หลายท่านเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอาการดีขึ้นแล้วไม่น่าเป็นอะไรนะคะ ก็ไม่ได้มาหาคุณหมอตามนัดนะคะ ก็จะเกิดภาวะขาดยาหรือการดูแลตัวเองที่บกพร่องลงไปได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือแนะนำว่าไม่ว่ายังไงแล้วแต่ถ้าคุณหมอนัดนะคะ อยากให้ทุกท่านมาตรวจตามนัดทุกครั้งค่ะ
ถึงแม้ว่าจะติดธุระอะไรก็ต้องเราจะต้องไปหาคุณหมออันนี้คือเราต้องดูแลตัวเองให้ได้ซะก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าติดธุระหรือว่ายังไงเนี่ยคืออาจจะมีการเลื่อนนัดกับคุณหมอได้ แต่ว่าบางท่านนี่คือแบบอาการดีแล้วไม่มาหาคุณหมออีก เพราะว่าคิดว่าตัวเองหายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็จะแนะนำว่าถึงยังไงแล้วแต่ควรจะมาตรวจตามนัดทุกครั้งนะคะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้ว่าเอ๊ะตัวเองนั้นดีขึ้นแล้วไม่ต้องไปหาคุณหมอขาดการติดต่อการดูแลอันนี้ก็สามารถที่จะกลับมาเป็นใหม่ได้เช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และนี่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการปรับพฤติกรรมของเรานะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวแย่ลงอันนี้ทั้งหมดนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญเลยค่ะนอกจากนี้นะคะมีคำแนะนำหรือว่าข้อเสนอแนะอะไรไปยังคุณผู้ฟังเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะเผื่อว่าคุณผู้ฟังนั้นจะได้รับฟังแล้วก็ไปปรับตัวในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆ ถ้าพูดถึงภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ แม้จะคำนี้นะคะ จะฟังดูแล้วรู้สึกว่าอันตรายนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยเราสามารถป้องกันนะคะ ไม่ให้เป็นได้รวมถึงนะคะ ป้องกัน เมื่อเราเป็นแล้วไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
คือเราจะต้องใส่ใจนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ ของเรารวมถึงสังเกตอาการความผิดปกตินะคะ อย่างที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ
ก็คือเราสามารถที่จะดูแลตัวเองสังเกตอาการอยู่ตลอด หากเกิดความผิดปกติก็คือให้มาพบแพทย์นะคะ เพื่อทำการตรวจรักษา ก็จะป้องกันความรุนแรงของภาวะหัวใจล้มเหลวได้ค่ะ
ทีนี้ทางสถาบันโรคทรวงอกเนี่ยนะคะได้มีคลินิกนะคะโดยเฉพาะเนี่ยสามารถที่คุณผู้ฟังถ้าหากคุณผู้ฟังสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรไปสอบถามได้ไหมคะ
ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ทุกวันเลยนะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ที่สถาบันโรคทรวงอกค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ตอบข้อสงสัยนะคะ
ค่ะ
ให้กับทุกๆท่านได้ค่ะ
ค่ะมีเบอร์ติดต่อที่พอจะให้ได้บ้างไหมคะ
เป็นเบอร์ของสถาบันโรคทรวงอกได้เลยค่ะ
อ๋อนะคะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะโทรไปได้ที่ดิฉันมีอยู่นะตอนนี้นะคะเดี๋ยวลองฟังนะคะไม่ทราบว่าจะถูกต้องไหมคะ 025470999 93 ตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต่อ30407เบอร์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ฟังรับฟังอยู่นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะคะ 025470999 แล้วก็ต่อ30407นะคะก็เป็นคลินิกผู้ป่วยนอกโรคหัวใจยังไงก็โทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมก่อนนะคะเผื่อว่าสอบถามเบื้องต้นนะคะถึงรายละเอียดแล้วก็ถ้าหากว่าต้องการที่จะเข้าไปรักษาก็สามารถไปติดต่อได้นะคะในวันแล้วก็เวลาราชการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
เป็นช่วงเช้าค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะก็คงจะได้รับทราบนะคะเกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะคะว่าจะทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรดีเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองนั้นนะคะที่เป็นภาวะหัวใจล้มเหลวแย่ลงไปอีกนะคะก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะที่คุณพยาบาลนะคะคุณณฤทัยเมฆสุดนะคะพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการอยู่หน่วยงานคลินิกผู้ป่วยนอกโรคหัวใจนะคะจากสถาบันโรคทรวงอกได้ให้คำแนะนำไว้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะซึ่งที่สุดเลยก็คือในเรื่องของการต้องไปพบคุณหมอนะคะตรวจทุกครั้งก็คือคุณหมอนัดเมื่อไหร่ต้องไปทุกครั้งอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณณฤทัยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆกับทางรายการของเราค่ะต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะเป็นอย่างไรบ้างคะกับเรื่องราวดีๆนะคะจากทางสถาบันโรคทรวงอกก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางสถาบันโรคทรวงอกนะคะที่ได้ให้ความอนุเคราะห์นะคะจัดส่งท่านพยาบาลนะคะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องราวเกี่ยวกับการปรับพฤติกรรมอย่างไรไม่ให้ภาวะหัวใจล้มเหลวแย่ลงคุณผู้ฟังก็คงจะได้ทราบนะคะถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความหมายของภาวะหัวใจล้มเหลวกันไปแล้วแล้วก็สาเหตุนะคะแล้วก็เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรานั้นมีภาวะหัวใจล้มเหลวอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็วิธีปรับพฤติกรรมตัวเองอย่างไรไม่ให้ภาวะหัวใจล้มเหลวแย่ลงค่ะตามที่ได้แนะนำไว้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดฝากเตือนกันเอาไว้เวลาที่ไปพบคุณหมอเราควรที่จะทำการรักษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไป ตามนัดที่คุณหมอนัดทุกครั้งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะคุณฟังเพราะมิฉะนั้นแล้วการรักษาอาจจะไม่ต่อเนื่องหรือว่าเราสามารถที่จะกลับมาเป็นภาวะหัวใจล้มเหลวได้อีกนะคะเสี่ยงต่อการเป็นได้อีกเลยทีเดียวค่ะก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะยังไงต้องขอขอบคุณนะคะคุณณฤทัยเมฆสุดค่ะพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการจากสถาบันโรคทรวงอกค่ะเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังเราไปติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆจากทางกระทรวงสาธารณสุขกันค่ะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะคะและดิฉันยดามนพัฒนะพร้อมทีมงานล่ำลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนนะคะสวัสดีทุกๆท่านค่ะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะใน